รถขุดคูโบต้าขนาด แปด ตัน รุ่น KX ศูนย์แปดศูนย์ สาม รถขุดขนาดเล็กระดับพรีเมียมที่มีเครื่องยนต์ทรงพลัง ประหยัดน้ำมันเป็นเยี่ยม พร้อมห้องโดยสารปรับอากาศ เย็นสบาย รถขุดคูโบต้าขนาด แปด ตัน รุ่น KX ศูนย์แปดศูนย์ สาม ครอบคลุมการใช้งานทั้งในภาคอุตสาหกรรมการก่อสร้าง เช่น งานขุดหลุมเพื่อเตรียมวางฐานรากอาคาร ขุดถนน วางท่อ ขุดบ่อน้ำ ภาคเกษตรกรรม เช่น ถางป่า ขุดต่อ ขุดลอกร่องน้ำ บุกเบิกสวนปาล์ม และสวนยาง สมรรถนะสูง รถขุดคูโบต้าขนาด แปด ตัน รุ่น KX ศูนย์แปดศูนย์ สาม ทำงานด้วยเครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้า ระบบ Direct Injection ขนาด สี่ สูบ หกสิบห้า แรงม้า ตัวรถสูง สองจุดห้าหนึ่ง เมตร กว้าง สองจุดสอง เมตร ยาว หกจุดสี่สอง เมตร ช่วงแขนขุดออกแบบให้สามารถขุดไกลสุด เจ็ด เมตร ขุดสูงสุด เจ็ด เมตร ขุดลึกสุด สี่จุดสาม เมตร บุ้งกีคุณภาพมาตรฐานคูโบต้า ขนาดกว้าง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เมตร สามารถจุได้มากถึง ศูนย์จุดสองเจ็ด ลูกบาศก์เมตร ใบมีดดันดินหน้ากว้าง สองจุดสอง เมตร สุดยอดเทคโนโลยีเหนือชั้น เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้า ระบบ Direct Injection เผาไหม้สมบูรณ์แบบ ทำให้เครื่องยนต์เดินเรียบ ลดการสั่นสะเทือนและเสียงรบกวน ระบบ Auto Idle System เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ลดรอบการเดินเบาของเครื่องยนต์แบบอัตโนมัติเมื่อรถไม่มีการทำงาน และสามารถปรับมายังรอบการทำงานปกติได้ทันที เมื่อเริ่มใช้งานอีกครั้ง ช่วยประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ระบบ Auto Shift Hydraulic System เมื่อแขนไฮดรอลิกทำงานแบกรับน้ำหนัก ระบบ Auto Shift จะปรับแรงบิดเพิ่มขึ้นแบบอัตโนมัติ ควบคุมการไหลของน้ำมันไฮดรอลิกให้เป็นไปอย่างแม่นยำ ช่วยให้ชุดแขนขุดทำงานได้อย่างคงที่ ระบบ Load Sensing Hydraulic System ช่วยควบคุมการจ่ายน้ำมันไฮดรอลิกได้อย่างแม่นยำ ช่วยให้การทำงานของชุดหัวขุดเป็นไปอย่างนุ่มนวลมั่นคง ไม่สั่นสะเทือนเมื่อยกของหนัก ระบบ Increase Traction เพิ่มพลังในการฉุดลากดึงรถจากมอเตอร์ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ แม้เครื่องยนต์อยู่ในรอบการทำงานต่ำ รถจึงสามารถทำงานลากจูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งขับผ่านทุกอุปสรรค และลุยงานหนักได้อย่างมั่นใจ ท้าย Tail Swing รถหมุนตัวได้ สามร้อยหกสิบ องศา ออกแบบท้ายรถให้สั้นโค้งมน เหมาะสำหรับงานก่อสร้างในเมือง ที่ต้องการความคล่องตัวในการทำงาน สะดวกสบายและปลอดภัย โอ อาร์ กว้างขวางหรูหราเหนือระดับด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ห้องโดยสารปรับอากาศ ช่องลมแอร์ ห้า จุด รอบห้องโดยสาร ให้ความเย็นสบาย แม้ทำงานท่ามกลางอากาศร้อนจัด ทั้งช่องเครื่องเล่น ดี วี ดี ช่องต่อ ยู เอส บี ที่วางแก้ว ที่เขี่ยบุหรี่ ที่ชาร์จไฟ และกล่องเก็บเครื่องมือ หน้าปัดแสดงผลดิจิตอลรายงานผลและแจ้งเตือนได้อย่างแม่นยำไม่ว่าจะเป็นการตรวจเช็คซ่อมบำรุงสถานะแบตเตอรี่หรือระดับน้ำมัน คันควบคุมแบบสั้นและที่พักแขนคันควบคุมรัศมีการโยก สิบห้า เซนติเมตรควบคุมการทำงานของรถได้สะดวกยิ่งขึ้นช่วยลดความเมื่อยล้าเมื่อทำงานติดต่อกันเป็นเวลานานกระจกหน้าขนาดใหญ่พร้อมที่ปัดน้ำฝนช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ให้คุณมองเห็นได้กว้างไกลกว่าเดิม เบรกล็อกล้ออัตโนมัติเบรกล็อกล้อทำงานแบบอัตโนมัติเมื่อดับเครื่อง ช่วยป้องกันการลื่นไถลของรถเมื่อจอดอยู่บนพื้นที่ลาดเอียง ระบบคันโยก safety มั่นใจในความปลอดภัยสูงสุดป้องกันการเกิดอุบัติเหตุผู้ใช้ต้องยกคันโยก safety เพื่อปลดล็อกก่อนทำการสตาร์ทรถทุกครั้ง ฝาครอบสามทิศทางเพิ่มความสะดวกสบายในการตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์และดูแลรักษาประจำวัน ไฟสปอตไลท์หน้าสามดวงส่องสว่างกว้างไกลช่วยเพิ่มทัศนวิสัยและความปลอดภัยในการทำงานเวลากลางคืน รถขุดคูโบต้าขนาด แปด ตัน รุ่น KX ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม รถใหม่สมรรถนะเหนือชั้นประหยัดน้ำมันสะดวกสบายทุกการใช้งานรถขุดคูโบต้ารถใหม่สมรรถนะสูงได้งานทันใจรถขุดคูโบต้ารถขุดขนาดเล็กยอดขายอันดับหนึ่ง